ได้
หวัดดีบังหมี เดี๋ยว <laughs> หวัดดีบังหมีทริปแรกที่ตกปลาเสื้อมาให้แล้ว ครับผม ครับ โอ้โหตาม แล้ว เก็บวางเก็บ เรียบร้อยว้าย
สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสนุ
เออแก
ถอย
คน
หลายยึก
แกถอยไม่เบรกเลยถ้าเบรกไม่อยู่รถไหล
ติดเบ็ดนะครับ ทริปนี้นะครับผมก็ได้เข้าร่วมงานแข่งขันตกปลานะครับเป็นงาน
ช้าๆผมต่ำกระจกบอก
แกหลายยึกหลายยักษ์
meeting ตกปลาบ้านน้ำเค็มนะครับ
ช้าๆนะครับ
นี้ผมก็มาลงเรือกับไตแซมนะครับนี่นะครับไตแซมนะครับเป็นเรือ
นี่เรือหนักแกถอยไม่เป็นพอยาวหน่อยแกถอยไม่เป็นเห็นไหม
ที่ออกทางด้านทับละมุนะครับ
ซ้ายแกว่ง
วันนี้แล้วก็เข้าร่วมการแข่งขันเหมือนกันนะครับวันนี้
จับแต่ถ้าผูกไม่ได้อะลงได้ไม่ใช่ผูก
แล้วก็มีเรือจาก
หวัดดีบังหมี
ของ
เดี๋ยว
น้าหมีนะครับที่น้าหมีขับอยู่นะครับ
<laughs> หวัดดีบังหมีทริปแรก
อยู่ทางโซนทับละมุเหมือนกันครับอันนี้เป็นเรือประมงญี่ปุ่นนะครับ
ที่ตกปลาสปีดโบ๊ท
นี่ไม่มีเวลาตัดแต่ว่าเมียไม่ให้ตัดนี่
ไม่นี่แกงไม่ตัดนี่
เออ
เอานู่นเดี๋ยวไปมัดข้างๆ
นั่นน่ะมัดนู่นไม่มีเลย
นี่เดี๋ยวมัดบางที่กันนั้นเดียวก่อนบางนี่ลงบางห้อยลูก
เออมัดนี้ก็ได้เดี๋ยวเวลาขึ้นแล้วค่อยไอ้นี่
เหยียบได้ไหมพี่นี่
ลูกตุนกลม
อ้าวนี่เหยียบไปแล้วนะเป็นไง
เหยียบเองแล้วดู ข้างๆ
เดี๋ยวไปพลาดขอไอ้แซมก็ได้
อะไรลงไงท่านก่อน
มันทีเดียวเออ พลาดฝั่งเดียวเดี๋ยวค่อยได้หยิบใช้
นี่วันนี้ผมตกปลาได้กันตอนอย่ามาทิ้งนะ อ๋อหรือมีเข้าไม่ได้
โอ้โห
ไปตรงข้างๆ
ผมถนัดอยู่แล้วงานปลาเล็กอ่ะ ผมเซียนปลาเล็กอยู่แล้วผม เซียนปลากองอยู่แล้วโทรศัพท์เอาไหมผมใส่เป๋ากางเกงไม่ได้ฝากถ่ายรูปด้วยนะ
เออ
ถ้าถ่ายอ่ะ
โทรศัพท์อยู่ไหน
ในเรือ
อ๋อ
ใส่ไม่ได้แล้วเปียกแล้วอ่ะใส่ไงอ่ะดู
ถ้าถ่ายก็น่าจะได้รูปตอนเย็นนะเพราะของพี่มันไม่มีเน็ต
เอาอะไรอ๋อนู่นติดอ่ะ นี่ครับ3 คน
เนี่ยเอามาเขาเอาติ๊กเกอร์มาให้แล้ว ครับผม ครับ นี่นะ
โอ้ได้ปลายาง
รางวัลละเหยื่อได้เหยื่อ
เอาแซมลงแล้วอ่ะ
กันได้กับเนี่ยหรอกเลย
ฮะ
สลับกันได้ไว้ใจ
ลงทะเบียน3 คนได้คนละชุดนะครับ
แลกเป็นตัวเล็กไหม
แลกกับตัวเล็กไหม
<laughs>
ไม่เกณฑ์อันนี้ปลาหมึกอะไร เกณฑ์ไม่ใช่ปลาหมึกป่ะเดี๋ยวนะแป๊บนึง
ฮะ เหมือนกัน
อุ้ยอันนี้น่าใช้อ่ะไอที่มันยกแล้วมันกระดกใช่ไหม
อ๋อใส่ลายเนี่ย
เดี๋ยว ของผมเป็นว่าจะได้ไม่ซ้ำกันเอาทุ่งได้มาคืนผมจะได้เปลี่ยนนี้จะได้เป็นปลาเล็กจะได้เป็นไอ้นี้ใส่หน้าตึงนี้
แล้วแต่
จะได้แบบ
ครับครับครับ
พี่กนกไปไหนแล้ว ก็ให้เรือแกวไปจอดข้างพี่หมูดีกว่า
กองทัพต้องเดินด้วยท้องครับเช้าเช้าครับ ปาตั้งโกก่อนเลยครับ เพราะว่าทางผู้จัดนะครับเขาก็มีปาตั้งโกทอดให้สำหรับมื้อเช้านะครับ นี่นะครับสดๆใหม่ๆกันเลยครับร้อนๆเลยครับ แล้วก็มีด้านหลังนี่นะครับก็เป็น ข้าวต้มปลานะครับ กาแฟนะครับ แล้วก็โต๊ะนี้นะครับโต๊ะนี้เป็นจุดโต๊ะจุดลงทะเบียนนะครับ ลงทะเบียนแล้วก็รับของรางวัลกันเลยนะครับ ก็1คนต่อ1ชุดนะครับ บริเวณหน้าชายหาดนี้นะครับก็เป็นเรือจากเพื่อนๆที่เข้าร่วมการแข่งขันตกปลานะครับมิทติ้งนะครับ ตกปลาบ้านน้ำเค็มนะครับ ก็น่าหลายลำกันอยู่นะครับที่ปีนี้นะครับผมเองก็ลงเป็นปีแรกเหมือนกันนะครับปีนี้นะครับ ลงเป็นปีแรกก็ลงกับไตแซมนะครับตอนนี้ก็ทางผู้จัดขอบันทึกภาพรวมนะครับ ก่อนเปิดการแข่งขันนะครับ ตอนนี้ก็เตรียมตัวกันนะครับ
โบกไปเรื่อยๆครับโบกไปเรื่อยๆ กับนั่งไอ้ปล่อย11ไปไหนไม่รู้ อ้าว โบกเรื่อยๆโบกเรื่อยๆ บอกแล้วอย่าเล่นกับระบบ
โอเคเดี๋ยวภาพนิ่งนะครับ
ภาพนิ่งไม่ต้องโบกอย่ามาแบบนี้ บอกให้เราทำไปโต๊ะ
นะครับหลังจากนั้นก็เริ่มทำการปล่อยตัวนักกีฬานะครับอันนี้ก็เตรียมของสัมภาระนะครับขึ้นเรือนะครับ ก็ลำไหนพร้อมตอนนี้ก็สามารถออกกันได้เลยนะครับตอนนี้นะครับ นี่ผมเองก็เดินไปที่เรือน้าแซมนะครับ อันนี้ก็จากทับละมุนะครับก็มากัน2ลำนะครับ2ลำก็เป็นเรือของที่ บางหมีนะครับขับมานะครับเป็นประมงญี่ปุ่นที่อยู่ข้างๆของเรือไต่แซมนะครับเรือไต่แซมคือลำเขียวนี่นะครับ ผมลงเรือไต่แซมลำเขียวนี่นะครับ เรือไต่แซมลง3คนครับของบางหมีที่เป็นประมงญี่ปุ่นลงกัน5คนนะครับ อันนี้ก็
เนี่ยลำขึ้นไปก่อนดอกขึ้นไปก่อนเลยก็ได้
ตอนคนนะครับส่งไป
ลำนู้น
เรือที่จอดอยู่ด้านท้ายด้วยนะครับแล้วก็ขึ้นเรือบางหมีนะครับ
เออ เดี๋ยวหน่วยประชาสัมพันธ์นี่เรือเรา เอาหมอนุ่นขึ้นได้เลย
ครับอันนี้ก็เป็นเรือไต่ดังทางบ้านน้ำเค็มนะครับลำของผมก็ ผู้ร่วมทริปนะครับก็มีผมนะครับแล้วก็ นาตักนะครับแล้วก็ไต่แซมนะครับลงกัน3คนนะครับ เสื้อแดงนี่นะครับนาตักนะครับที่ว่าร่วมทริปกัน กับผมด้วยนะครับในทริปนี้นะครับ อันนี้แต่ละลำก็เริ่มวิ่งออกปากคลองกันนะครับ
กดตุ๊กไปก่อนเลยกดตุ๊กไปแล้วปรูดเลย ระวังเชือกท้ายเขานะ
ทุกเรือค่อยไปเอาไม้เหรอ
เออ นะ
พอมาถึงหมายนะครับก็ไม่รอช้านะครับผมหยิบอุปกรณ์ชุดค่าย G-Max นะครับ เป็นคัน G-Max Wolf นะครับตัวนี้เวท 62 นะครับลอกเบอร์ 800 สาย PE1 นะครับ หวดไปเลยครับหมายแรกครับ
ยอดเลย อะไรไง ไง โดนอะไรแล้ว
เรียบร้อยไปแล้วหนึ่ง
เฮ้ยแม่
ปลาลังระวังปลาลัง
สีขน
วันปลาลัง
บนเป็นโศกแล้ววันนี้ เหลือปลานี่เอง
แล้วนาตักก็โดนมาครับเป็นปลาเก๋านะ
แม่
กินเยอะยังอ่ะ
ยางผมมันกินไม่ได้ดู ตะเบ็ดใหญ่เกิน ลงไม่ได้ตะเบ็ดใหญ่เกิน
ยัง โอ้ดูเจอของใหญ่ขันคูวับ
โอกะผลพลอยได้นอน
โอ้โหมันกลางน้ำแล้วด้วย
โอ้ดู
สูงด้วย กัดหนักกัดหนักตัวนี้
มงออกมา
หนักหนักเมื่อกี้กระแทกสูงแล้วขึ้นมาพักใหญ่แล้ว สับมาเป็น10 ทีแล้วเพิ่งมากัดเมื่อกี้
เมื่อกี้กันผมแรงตรงนั้นอ่ะหัวกองตอนจอดเมื่อกี้
โอ้โห ตัวนี้ตัวเล็กเว้ย เอาอะไรเพิ่งมาดิ้นตอนนี้ เอายังไม่รุด เฮ้ยโอ้นั่นตัวใหญ่บอกดูโอ้โหมันกองนี้เด็ดเว้ย เฮีย กองนี้เด็ดว่ะ
เออให้กินแบบนี้บ้างไง
เอ อเฮียแม่
แต่ว่ามันอยู่ที่น้ำจังหวะน้ำมาน้ำหยุดพอดี
โอ้โหมันกินดุยิ่งผ่านเมื่อกี้หลุดเจย
ข้างในปลาไม่ค่อยมีตัวด้วยพี่ว่า
ออกมานอกก็4 โลนะ
โอ้โห
มีสีไว้
สวยเว้ยตัวนี้เว้ย
เก๋าก็สวยอุ้ยไอ้จวด
ไอ้โอ้เก๋ามันเก๋ามันโอ้ยเมื่อกี้เก๋ามันเมื่อวะ โอ้ยแซม อัดคลิปพอดี โชว์โชว์
เก๋ามัน
ไอแซมโดนไก่มันครับไซส์สวยเลยครับ ก่อปั๊บซับปุ๊บเลย โอ้โหนี่อีกแล้ว
สร้างสีสันอีกแล้ว
<laughs> ตามมาถึงครับ ดูสิดูสิ
สีสัน ได้คู่เลย
มาถึงหมายนี้นะครับหย่อนไม้แรกผมก็โดนแบบตึงๆเลยครับตัวนี้นะครับ
สายนี้ด้วยไง ตักเกาะขึ้นหน่อย
กับเหยื่อ micro jig นะครับตัวนี้นะครับสาย PE 1นะครับจากคัน G-Max Wolf นะครับลอกกับ G-Max Wolf นะครับเบอร์800นะครับตอนนี้ผมก็บรรจงเล่นเลยนะครับ
รอดแล้ว
โอ้มีผ้าสายเชือกด้วยนะครับแต่ผมก็เอาหลบมาได้นะครับ
รอดเชือกมานะ เฮ้ยบงจริงด้วยว่ะ
แล้วก็เล่นมาเรื่อยๆนะครับจนขึ้นมาขาวๆก็เพิ่งจะรู้ว่าโอ้ยนี่นะครับเป็นกระมงเปียนะครับ
โอ้โหตามสองสามตัวนะ
ตัวนี้ก็มีโอกาสที่จะได้ขึ้นชั่งเหมือนกันนะครับ ผมก็บรรจงเล่น
มาแล้ว
อย่างไม่ได้รีบร้อนนะครับ
แก้มฟางแก้มฟาง
เพราะว่าเป็นปลาไซส์ที่เราสามารถขึ้นชั่งได้เลยครับ
เรียบร้อย ว้าย
เรียบร้อยครับ
ตัวนี้ขึ้นตัวนู้นมาต่อ
กระมงเปียครับ ส่วนของทางด้านน้าตั๊กนะครับก็โดนมาเหมือนกันนะครับ
โอ้โหกล้วยจรวดเว้ย
เล่นมาดูพักหนึ่งครับผมก็ คว้าสวิงนะครับจากที่ไตแซมนะครับ
ร้อยครับ
ทำท่าจะตักครับ
บิด กิ้งฮุกนะครับ
แต่ก็ดิ้นหลุดไปซะก่อนครับเป็นเรนโบว์นะครับ นี่ครับเป็นกล้วยจรวดครับ
เอ้ยยา เป็นฝูงเป็นฝูง
พอทำท่าจะตักเท่านั้นนะครับปลึบเลยครับโอ้โหเรียบร้อยครับหลุดไปแล้วครับตักไม่ทันจริงๆครับ
อยู่ฝูงอยู่ฝูง ทัน ยังตามเนี่ยนะเป็นฝูงเลย
ต้องเหยื่อเล็กน้ำ20 กว่าเมตรเองนะแต่เหยื่อร้อย
หลังจากหมดเวลาการแข่งขันนะครับเราก็วิ่งกลับก่อนเวลานะครับเนื่องจากเรือของ
เหมือนเรามาลำที่สองเลยนะก็ตุ๊กลำแรก
น้าแซมเองนะครับ ดาวเสียซาวเสียนะครับพวกผมก็เลย เหมือนตกปลาหมายตาบอดเลยนะครับวิ่งหาแค่ดาวอย่างเดียวนะครับแต่ซาวใช้งานไม่ค่อยได้นะครับ
ไม่มีใครเข้าเท่าไหร่เนี่ยนะ
ก็เลยวิ่งกลับฝั่งก่อนกำหนดครับแต่ก็ไม่น่าเชื่อครับลำที่กลับมาก่อนนะครับ เป็นลำสีเหลืองนี่ครับ
เออนะแซมขยับเบ็ด
ดิสตันดักนะครับเป็นเรือของโกตุกนะครับกลับมาก่อนของผมอีกนะครับ
ท้ายเรือผูกติดกับหัวเรือก็ได้เดี๋ยวหัวเรือผูก ใช่ไง
แต่ลำของเขาได้อินทรีใหญ่นะครับ
ไม่มีปลาเลยนะ
ก็มีโอกาสที่จะชั่งอินทรีใหญ่นะครับส่วนลำของผมก็ไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันครับได้ปลาเล็กปลาน้อยไปกินไปแกงครับอันนี้ก็เดี๋ยวผมขึ้นไป
ออกข้างนอกน้ำเชี่ยวเลย ไปมา เดี๋ยว เช็คเวลาก่อนนะ
หยุดเวลาก่อนนะครับ ขึ้นไปเช็คเวลาก่อนว่าเรากลับมาถึงแล้วนะครับ
กินเลยครับแต่ว่าเอานิ้วแยงลงไปแล้วเลย
เอาเร็วนั่นเรือพี่
เอาขึ้นเรียบร้อยแล้วผมได้คะแนนเข้าเร็ว
เอานี่ ต้องแจ้งเรือเข้าไหมเนี่ยไม่ต้องใช่ไหม
เรือเข้าเรียบร้อยมาจอดตรงนู้น
นี่ต้องแจ้งเรือเข้าอะไรไหมครับไม่ต้องนะอ๋อก็คือตามเวลาเลยอ๋อ
ส่วนผู้ที่กลับขึ้นมาแล้วนะครับเขาก็มีอาหารว่างนะครับของทางผู้จัดนะครับมีทั้งต้มยำปลา หมาล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็พวกยำนะครับแล้วก็มาดูทางด้านของรางวัลนะครับอันนี้ก็เป็นเสื้อของหนึ่งหัตถกิจนะครับฟิชชิ่งนะครับ เป็นของ รางวัลเล็กๆน้อยๆของทางผู้จัดนะครับส่วนพามาดูรางวัลทางด้านโต๊ะใหญ่มั่งนะครับอันนี้ก็คันเบ็ดเยอะแยะมากมายเลยครับ นะครับ เป็นคันเบ็ดมั่งแล้วก็เป็น ลอกนะครับกระเป๋าหมวกอะไรพวกนี้ครับอันนี้เป็นโล่รางวัลนะครับสำหรับปลาที่ ได้อันดับหนึ่งนะครับเป็นปลาอินทรีปลามงแล้วก็ปลาเก๋านะครับ นะครับณตอนนี้ก็นักกีฬาก็เริ่มขึ้นฝั่งมาเรื่อยๆนะครับอันนี้ปลาที่
ไต่ไหนไต่ยักษ์เหรอ
จากทีมงานของนักกีฬา
ลำไหนนี่
เรือแต่ละลำที่ได้ปลามานะครับอันนี้ก็เป็นช่อนทะเลนะครับโอ้โหแบกกันมาไซส์สวยๆเลยครับ นะครับ ตกปลากลุ่มสปีดโบ๊ทตะกั่วป่านะครับผม บ้านน้ำเค็มนะครับ อันนี้ก็เป็นปลารวมๆของนักกีฬา ของเรือแต่ละลำนะครับวางเป็นกองเป็นกองเป็นกลุ่มๆไว้นะครับว่าลำไหนของลำไหนลำไหนของเรือที่ไหนนะครับ อันนี้ก็ทีมงานจากสุราษฎร์นะครับโอ้โหได้อินทรีมาหลายตัวเลยครับ ก็รู้สึกว่าเป็น น้ากนกนะครับทีมงานสุราษฎร์เจ้านี้นะครับได้อินทรีมาครับ
นี่เขาแคสอย่างเดียวเลยเนี่ย
ที่มาร่วมกัน
แล้วก
รายการนี้นะครับ
็
ปีนี้ก็ครั้งที่ 4แล้ว
จากผู้จัดงานครับ
ทั้งคนที่มาทั้งไกลแล้วก็ใกล้นะครับ
หนึ่งหัตถกิจฟิชชิ่งนะครับ
ครับครับขอบคุณครับ ทีมงานเราก็ยินดีมากนะครับ ที่ว่าทุกคนได้มาร่วม กด ทีมงานกระบี่ขอบคุณมากนะครับ ทีมงานตุลาชขอบคุณมากนะครับ ที่อุตส่าห์ลากเรือมาไกลมาแต่เช้ากันเลย โอเคครับหวังว่าจะได้รับความร่วมมือจากทุกๆคนนะครับ ทุกๆปี ขอบคุณครับร้านหัตถกิจนะครับ ครับครับ
โอเคค่ะ นอกจากทีมงานนะคะที่เข้ามาร่วมกิจกรรมนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทางสปอนเซอร์ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสปอนเซอร์ท้องถิ่นนะคะ หรือสปอนเซอร์ของสินค้าต่างๆนะคะ ที่มาให้ความร่วมมือนะคะ เพื่อให้ได้เกิดกิจกรรมครั้งนี้นะคะ หลังกิจกรรมทุกครั้งนะคะ สามารถเข้าไปดูในเพจได้นะคะ จะมีทั้งภาพนิ่งและวิดีโอ ภาพความสนุกสนานนะคะ ของทีมงานของเราที่เกิดขึ้นในแต่ละครั้งนะคะ ครั้งนี้เราก็จัดกันมาเป็นครั้งที่ 4 แล้วนะคะ ก็หวังว่าครั้งที่ 5 จะยังคงได้รับการ ร่วมมือนะคะ สนับสนุนร่วมกันอีกครั้งนะคะ โอเคค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะขอ
นี่ก็เป็นสำหรับปลาช่อนทะเลนะครับ ที่เขาจะทำ ปลาดิบให้ทานกันในงานเลยนะครับ เชฟมือดังจากโซนเขาหลักนะครับ เป็นนายเอกนะครับ ผู้ที่ชื่นชอบในการตกปลาเหมือนกันนะครับ แต่ทุกวันนี้ก็ทำงานเป็นเชฟโรงแรม ของโรงแรมนะครับ นี่มาแล่ปลาช่อนดิบให้กินกันในงานนะครับ
เอ่ยได้ปลาหมึกมากี่ทีมคะ1 2ปลาหมึกได้มา2ทีม3 ทีม3อันนี้ใช่ไหมคะ4ทีมโอ้ใหญ่ด้วย
หมึกตัวยาวใหญ่สุดมาเลย
3รางวัล ลองคัดมานะคะ คิดว่าของตัวเองตัวไหนใหญ่สุดหยิบมาค่ะ แต่ละทีมใช่ค่ะ หยิบมาเลยค่ะ คิดว่าตัวเองอันไหนใหญ่สุดหยิบมาเลยนะคะ จบแล้วไม่จบแล้วแหละ
จบแล้ว
จบแล้วล่ะ
ขอพี่
ฮะได้3รางวัลนะคะ โอเค เรียงตามลำดับนะคะ อันนี้ทีมที่1นะคะ ได้รางวัลอีก2คนค่ะ อีก2ทีมเรียงมาเลยค่ะ ที่คิดว่าใหญ่ มีใครจะสู้เพิ่มไหมคะ ได้3ท่านนะคะ อันนี้สำหรับงานรางวัลปลาหมึกที่ใหญ่ที่สุดนะคะ ได้เหยื่อพร้อมหมอนปลานะคะ กล้องนี้ค่ะ โอเคขอบคุณค่ะท่านที่2เชิญเลยค่ะ ตัวแรกนะคะอันนี้จากทีมอะไรคะชื่อทีมอะไรเอ่ย ไมโครเอ็นนะคะ ของไมโครเอ็น ไมโครเอ็นน้ำหนักที่ได้
4.3
4.3 กิโลค่ะ 4.3 กิโลใช่ไหม
4.305
4.305 กิโลค่ะ จากทีมไมโครเอ็นนะคะ อีกทีมค่ะที่ได้ปลามงมาเช่นกันนะคะ อันนี้ชื่อทีมอะไรคะ ทีมอะไรคะ ชื่อทีมอะไร ฮะ น้องวิทย์ทีมน้องวิทย์นะคะ
โอ้
เดี๋ยวยังปล่อยไม่หมดยังปล่อยไม่หมด
อย่าง
ยินดีด้วยค่ะทีมไมโครเอ็นเนาะค่ะหันหน้ามาหน่อยจ้าหันหน้าแบรนด์มาหน่อยจ้าโอเค น้องเอิร์ธน้องเอิร์ธขอโทษค่ะทีมน้องเอิร์ธค่ะยินดีด้วยค่ะ โอเค เชิญรางวัลปลาอินทรีใครจะเชิญก็ได้นะ ปลาอินทรีเล็กสุดนะคะ จากทีมงานสุราษฎร์นะคะเดินทางมาไกลมากขอขอบคุณมากเลยค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะนี่เล็กสุดแล้วนะคะ ข่มกันสุดฤทธิ์ <laughs> ต่อไปค่ะรางวัลที่13ปลา ไล่กอค่ะปลาไล่กอหรือบ้านเราเรียกปลาดอนะคะไล่กอหรือปลาดอ
มีรางวัลด้วย
ใหญ่ที่สุดหามาค่ะหามาค่ะ ใหญ่ที่สุดปลาไล่กอ ปลาไล่กอ
ช่างเลย ใกล้ต้องช่าง
ช่างเลย
ใกล้เคียงกันหมด ใกล้เคียง
โอ้ย
เฮ้ยอย่าว่าอย่าว่า
ช่างเถอะค่ะช่าง
ช่าง
เผื่อน้องกินตะกั่วเข้าไปเชิญค่ะเผื่อน้องกินตะกั่ว
ทุกตัว
ตอนนี้เข้าประกวด3ท่านนะคะปลาไล่กอหรือบ้านเราเรียกว่าปลาสากนะคะใหญ่ที่สุด ปลาดอ โอ้ ทีมนี้นี่ยอมเขาไม่ได้จริงๆมีอีกไหมคะ เดี๋ยวนะคะทางนี้กำลังขุดหาอยู่ค่ะขุดไปนะคะรู้สึกว่าได้2รางวัลแล้วนะทีมนี้ จักรา จักรา รางวัลช่อนทะเลที่ใหญ่ที่สุดนะคะ ยินดีด้วยค่ะเอาทุกรางวัลเลยไม่เผื่อเพื่อน <laughs> ขอบคุณมากค่ะแสดงความยินดีด้วยค่ะ ห้องพักนะคะยินดีด้วยค่ะแล้วก็ในถุงมีรางวัลเพิ่มเติมนะคะปารมีฟาร์มสเตย์ค่ะห้องพักปารมีฟาร์มสเตย์ขอบคุณด้วยนะคะแล้วก็มีของรางวัลเพิ่มเติมในถุงนะคะ ปลาตัวใหญ่มากยินดีด้วยค่ะ ทีมใหญ่โอเค ยังไม่ได้รับรางวัลใช่ไหมคะสักครู่นะคะทีมที่ยังไม่ได้รับรางวัลยินดีด้วยชื่อทีมอะไรครับชื่อทีม ออสการ์นะคะมาจากที่ไหนคะ ทับละมุขอบคุณมากค่ะทีมออสการ์นะคะขอบคุณค่ะทีม
ก็อยากจะขอให้เกี่ยวกับเรื่อง ทรัพยากรทางธรรมชาตินะครับณวันนี้เราแข่งขันเนี่ยเราอาจจะปลาตัวเล็กๆนะครับแต่ถ้าเราไปตกจริงนะครับผมก็เข้าใจว่าทุกคนคงจะไม่เอาปลาตัวเล็กๆเข้ามาแต่ณวันนี้คือเราไม่ได้ฟิกว่าเราจะเอาแพ้ชนะนะครับเราก็ต้องเอาในรูปแบบนี้นะครับผมขอซาวเสียงอย่างเดียวนะครับถ้าปีหน้าจะจัดอีกจะมาหรือไม่มาครับ ถ้ามาขอเสียงตบมือหน่อยครับ เอาครับนะปีหน้านะครับ ปีหน้าฟ้าใหม่เราได้เจอกันแน่นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณนะครับ ไม่ว่าผู้ที่เดินทางมาจากใกล้หรือไกลหรือว่าคนที่ใกล้นะครับ หรือไกลนะครับ ที่เดินทางมาก็ขอเดินทางให้กลับโดยสวัสดิภาพนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนถ้าไม่รีบนะครับ นั่งชิลๆนะครับ ชายหาดสวนห้าบ้านน้ำเค็มนะครับ มีพื้นที่ลงชายหาดแล้วก็เป็นทอดยาวตลอดนะครับ ทุกคนหายใจได้เต็มปอด โดยที่ไม่มีรปภมาไล่นะฮะก็ในนามของผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็ร่วมมาทุกปีนะครับ ปีนี้ปีที่ 4 ปีหน้านะครับ ก็ร่วมกันอีกนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านครับ ขอบคุณมากนะครับ หวังว่าปีหน้าฟ้าใหม่เจอกันอีกครับ ขอบคุณครับ
โอ้โชว์รางวัลเว้ยของเราเว้ยไหนรางวัล ทีมเรารางวัลแค่นี้ก็ถือว่าได้
ติดไม้ติดมือ
ได้คันเบ็ดกับชุด
โอ้ยถ้ามีเครื่องชั่งดิจิตอลนะยัดทรายเข้าไป
โอ้เนี่ย <laughs>